ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โชว์ใต้นะครับ เราก็ตั้งหัวข้อเรื่องว่าเช้านี้ที่ทุ่งสงนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงระยะที่โควิด สิบเก้า ระบาดอยู่นะครับ ทางราชการก็ ยังไม่อนุญาตให้มีการ จัดแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นมวย ฟุตบอล กีฬาที่มีคนมากๆครับและก็รวมถึงวัวชนไก่ชนด้วยนะครับ แต่ สภาพจริงๆนะครับนี่คือหน้าสนามกีฬาชนโคทุ่งสงสเตเดียมนะครับสนามกีฬาชนโคทุ่งสง ซิตี้ ครับก็ ความเคลื่อนไหว ก็อย่างที่เห็นเลยครับ วัวก็จะต้อง
ครับสวัสดีครับ
พาไปเดิน เดินเพื่อออกกำลังกายพาไปเดินเพื่อให้มัน คลายกล้ามเนื้อคลายเครียดนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเราก็ เป็นภาพที่ชินตาสำหรับคนที่ ที่เลี้ยงวัวนะครับ คนที่เลี้ยงวัวชนครับ ถ้าวัวไม่ได้รับการเคลื่อนไหวครับให้มันอยู่กับที่เป็นวันเป็นเดือนนะครับ
ผ่าเดินไม่ใหญ่มากนี่ใช่ไหมมันใกล้ปะเนี่ย
เวลาไปชนกับมันก็ไม่มีแรง
ผ่าเดินไม่มากเลยมันใกล้ปะเนี่ยนะ
ครับเราก็เริ่มที่ขายเคโปดำอีกเช่นเคยนะครับ ไปพบกับภารกิจประจำวันแบบนี้นะครับ นี่ลายตัวนี้ครับหลวงของไอ้บึงวัดนะครับเป็นวัวที่ ส่งตรงมาจาก เพชรบูรณ์นะครับ ทางอัยการสมพงษ์ท่านก็ให้เฒ่าแก่วามา ครับเฒ่าแก่วาก็ให้เสียเคเป็นผู้ดูแล ครับ นี่คือหน้าสนามกีฬา ชนโค ทุ่งสงซิตี้นะครับเราเห็นวัวขาวัวออกวัวเดินนะครับ เขาไม่ห้ามนะครับหลังนาปนี้ครับ แต่วางซ้อมในสนามนี่ตกสนามก็เขาห้ามวางซ้อม แต่ว่าการนำวัวไปออกกำลังกายปนนี้ครับ ก็ได้ออกกำลังกายทั้งคนพาได้ออกกำลังกายทั้งวัวนะครับ
เห็นเพื่อนตึงโกดกวาดโกดกวาดอย่างนะ
ให้สังเกตมันขั้นคึกคักทีเดียวครับ เนื่องจากว่า มันมีความคึกมีความพร้อมมีความสมบูรณ์นะครับ ถ้าเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกับแดงใบเล่ครับ แดงใบเล่ ครับก็ เห็นว่ากล้อง เสียเคนะครับจนจัดกลางแปรจะจ้ามจะหนาซี่ครับ ยังมีความคึกคักอยู่นะครับ นี่ครับ วัวก็ก็ ต้องพาเดินทุกวันครับไม่นั่นแหละมันไม่สมบูรณ์ ครับว่า โรคโควิด สิบเก้า นี้จะ หมดไปก็คงจะ ใช้ระยะอีกสักเดือนสองเดือนนะครับ วัวชนก็คงจะเดินชน คงจะกลับมาชนได้ตามปกติแล้วช่วงเดือนมิถุนากรกฎาไปแล้วนะครับ ครับเป็นโรคระบาดนะครับที่ว่า ทางหมอและก็ไม่ใช่หมอครับไม่เคยพบนะครับ ไม่มีวัคซีนป้องกันที่ครับ เป็นแล้วก็มีแต่รอดกับไม่รอดสองอย่างนี้ครับ ก็อยู่ที่ว่าดวงใครดวงมันและสองนั้นครับ ก็เป็นกันตั้ง เหยียบหลักล้านเลยนะครับตอนนี้กับทั่วโลกนะครับ ถ้าตายไปกันเม็ดก็ตายกันเป็นล้านๆนะครับถ้าตายไม่เม็ดก็
ครับไม่ดีครับ
ตายหลักหมื่นหลักแสนได้ตอนนั้นครับมันก็ต้องเลื่อยอยู่มั้งทีครับนะ
ครับเร็วๆนี้นะไม่กี่วันแล้ว
<laughs> ครับ โรค โควิด สิบเก้า นะครับ โรคมันก็พัฒนาการของโรคนะครับ ส่วนการรักษาก็พัฒนาการตามหลัง โรคนะครับโรคเป็นก้อนกับมายาตีหลัง ครับ เราก็ เห็นวัวกับเดินกันตามปกติแบบนี้ครับ เนี่ยลายก็พาออกไปแต่ใจก็พากลับมาแล้วนะครับ
ถ้ามาเดินนี้เดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ลายนี้ก็ต้องว่าไม่บายรวยบึงวันนะครับวัวจากเพชรบูรณ์ไม่จนทีนะครับ ก็ไม่บาย ไม่บายก็พาไปเดิน
ตอนนี้เต่าแก่ป้าเดินเองเลยนะ
พาไปกรดหญ้ากลางๆเท่านี้แก่ๆแล้วพากลับนะครับ
<laughs> เป็นพี่ใหญ่แล้วนะ
เสียเคพามาเองนะครับเดินเองครับ
พี่ใหญ่ประจำคอก
แดงใบเล่ครับ
นี่ไม่จนแล้วนี่สร้างทายาทแล้ว
เสียเคเจ้าของขายครับ
ห้าความร้อยได้ตัวแล้วนี่
โปรโมเตอร์ตรงๆคนปัจจุบันนะครับ
ทางการชาวเช้าไม่จำกัดจำนวน
แดงใบเล่เสียเคก็ยังบอกว่ามันยัง มีความคึก มีความปลอม ครับภาษาบ้านเราเรียกว่ามันยังอาจที่จะชนนะครับ
บอกว่ามาอยู่มือเจ้า
ครับนี่คือเช้านี้ที่ทุ่งสงจากสนามทุ่งสงโดยพระอาจารย์เดิมนะครับ
มูนัก วิ่งเข้ามาในบนอยู่ ตั้งนารัวไม่มีวัวไม่ปื้อ
ท่านก็ ไม่ตีตำไรกันเลยภาพล่าสุดปัจจุบันนะครับ ช่วงประมาณเจ็ดโมงกว่า
มาอยู่ไปด้านมูนักว่าไป
แปดโมงกว่าๆกับ
วัวมาอาดกัน
หน้าสนามทุ่งสงนะครับที่ผม
อาดไอ้หนูอาด
ไปถ่ายมาทันได้แรก
เลยแต่งดินเลยอ่ะ
จริงๆ
เรามี
ฉันทุกๆนายมันลองคุยมือมั่งนะเพราะ
นารัวให้จนอาเบิ้ล
ไม่ใช่เป็นกิจกรรมเลยนะครับก็เรียกภาระ
นั่นจนย้ายมานะ
ในบ้านเราไม่ได้ชนที่อ่ะจาน
ประจำวันครับ ภารกิจประจำวันสำหรับคนเลี้ยงวัว
อืมอืม
ตามตามพวกเขานะโคน
วัวตัวนี้ก็นั่นเขาว่าพอเขาจ่ายทำผอพันธุ์แล้วนะครับ
โคนนายโคน โคนเลยโคน
ไม่ถึงว่าไม่จน
จนไหนมันบันเบื่อให้มันได้
แต่ว่ามันก็ยังต้องออกกำลังกายมันแข็งแรง
แล้วว่าคุณจัก
ให้มันได้ออกกำลังกาย
แล้วมันก็ยังมีความคึกอยู่
จนดาวเบิ้ล
เออนั่นนะ
ครับจะเคบอกว่าถ้าอย่างห้ากูจนได้จนสักห้ามื้อนึงก็ยังจนครับ
ดาหลัง ในตุ้มบุญเลย
แต่จนแพงไม่จนครับ
ว่ากี่ปีเลยไม่ได้จน เกือบปีเลยไม่ได้จน ผมอยู่แลอย่างดีเลยใช่ไหม
พามาอาบน้ำนะครับหลังจากพาไปนั้นมันแทงดินแล้ว
มันไปเจอกองแข้งพี่กันเนี่ยวะนะแต่ละครั้งนะ
ครับสำหรับวัวชนถ้าวัวชนได้ต่อได้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าประมาณสองเดือนนี้ก็
ว่างไม่เคย
ก็ซาซาลงแล้วครับเพราะว่าปานนั้นนะครับ
ยู่หลาก็ยังไม่อยู่ มันขังไม่เผื่อนว่างมาแล้วว่างนานแล้ว
คิดว่า เดือนพฤษภานี้ครับปลายปลายเดือนก็น่าจะเคียงได้
มีดอน
ยังคึกอยู่เลยนะ
เพราะว่า จนเดือนมิถุนาปลายเดือน
ดอนไปเล่
แต่ว่าคิดเอาเองนะครับแต่ว่า
กวาดหัวมันไม่แดงไปเล่
พวกมวยพวกฟุตบอลนู้นเขาก็ปลำอยู่นะครับที่จะให้มีการแข่งขันได้ครับ
เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ด
มวยก็ถือว่าผู้ทรงอิทธิพลระดับประเทศ
นี่หลายๆตัวปีเตอร์
ฟุตบอลก็ผู้ทรงอิทธิพลระดับประเทศนะครับ
มาเด็กปีเตอร์มาเป็นวัวก็ตับต้น
เขายิ่งใหญ่ว่าวัวชนไปแล้วเขาก็ต้องปลำไม่ได้ชน
หลาก็ขอเลยพอเราดินออกคนเลยหลวมเดี๋ยวมาลงหน้าหลาว
ให้ปลำไม่ได้ชกให้ได้แข่งขัน
เออมันหลวมมันหน้าหลาวไม่เอาดินออกคน
ครับ ทีนี้ก็ทางถ้าฟุตบอลได้มวยได้ก็ วัวชนไก่ชนก็คงจะตามมานะครับหลักหาปนะครับ คิดว่ารอกันอีกสัก เดือนนะครับตามที่วันนี้ครับคงจะได้เคียงได้ได้ครับ ทันที่มีวัวก็เริ่มเตรียมไว้นะครับควักควักซ้อมซ้อมไว้นะครับให้มันได้ออกกำลังกาย ให้สังเกตนะครับวัวพออาบน้ำนี่เป็น
ตั้งกับใครวะ
เรียกว่ามัน
ครับขอบคุณมาก
ใบเนื้อใบตัว ครับ มันยืนหนิงมันไม่จุนมันไม่ขี้กลานน้ำนะครับ สำหรับบางถีบางแห่งก็มีคลองมีลำน้ำนะครับ เขาก็ให้อาบในลำน้ำ ในห้วยครับ เป็นความสุขของวัวนะครับ ครับเราก็พามาแลกัน สดๆครับ ทาง YouTube ช่องโชว์ใต้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ให้กันนะครับ ตอนนี้สมาชิกห้าหมื่นกับสี่ร้อยเลยนะครับ ก็ถือว่ามาก ใช้ได้แล้วครับครึ่งแสนนะครับ ขอบคุณทุกท่านทีเดียวที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ ตามถึงกันมาสำหรับ ว่าตอนนี้ถ้าทีมสดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปแลวันเย็นๆมีอะไรเคลื่อนไหว ผมจะตัดติมสดให้ท่านได้แลกันสักสามสิบนาทีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจที่จะแลว่าทางช่องโชว์ใต้ ก็ ไม่มีนะครับเพราะ YouTube ก็ไม่ให้มีนะครับ กับลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ตั้งกับใครวะ
ครับขอบคุณมากครับ